สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายพี่น้องข่าวมือนี้มาแปลก <laughs> แสบแล้วปะ อืม สวัสดีค่ะวันนี้จะมาตำกุ้งนะคะพริกประมาณสองร้อยเม็ดค่ะน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาร้าค่ะ มะเขือเทศลงไปค่ะอืม กุ้งสุกนะคะ อุ๊ยอร่อยมากเลยอ่ะขอปลาร้าอีกนิดนึง อุ้ย โอ้ยเป็นตาแซ่บ ป่ะไปกินกันจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายนะคะก่อนอื่นนะคะพบกันอีกแล้วพี่น้องกับเจ๊ต๊อกแต๊กและสำนวนบันเทิงศิลป์ค่ะนะคะพี่น้องข่าวมือนี้มาแปลก <laughs> หลายคนก็บอกว่าต๊อกแต๊กเองกินแซ่บกินนัวพี่น้องก็คือแบบว่าบ่เฮ็ดแบบว่าเมนูอาหารมานั่งกินลงช่องให้เบิ่งแน่เบิ่งแน่เพิ่นว่าพี่น้องอยู่ทางไกลบ่เทื่อเพิ่นได้มาเบิ่งพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดเป็น อี พี แรกพี่น้องการกินพี่น้องค่ะจังใดแล้วกะสิบนิ้วพนมก้มกราบนะคะเจ๊ต๊อกแต๊กนะคะจากช่องเจ๊ต๊อกแต๊กแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์พี่น้องค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อค่ะอยากให้กินหยังอยากให้กินยังเป็นตาแซ่บกับมิ่นเขามากนะคะพี่น้องขอกินส้มตำบักฮุงนี่แหละแบบเลิศๆแซ่บๆแล้วก็อาหารที่แบบขอเป็นอาหารอีสานแน่จักหน่อยกันละกันเพราะเป็นคนอีสานนะคะพี่น้องค่ะเป็นคนอยู่อุบลมื้อนี้มีหยังแน่มาให้สู้กินพี่น้องค่ะมี เกาเหลากุ้งสุกยั่วๆค่ะพี่น้องค่ะเกาเหลากุ้งสุกยั่วๆกลับไปกินกันเลยนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ขนมเส้นด้วยค่ะลวกมาแล้วนะคะพี่น้องค่ะ อันสมุนไพรไม่ได้เป็นสีเนี่ยนะคะ อืม เขินตะกล่องบ่เคยเฮ็ด ไปกินกับผักพี่น้อง ผักก็เคยมีหลายอย่างอยู่ด้วยนี่พี่น้อง อืม คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนำกันด้วยพี่น้อง อืมคือแซ่บแท้ ขอบคุณตากล้องนะครับที่ซื้อผักมาให้ อืม บุ้งเอลบอกก็กินจังเสือเดี๋ยวอันนี้ <laughs> แซ่บแซ่บ บักพริกนี่ประมาณสองร้อยหน่วยได้พี่น้อง ค่อยเบิ่งแต่ของคนอื่นเด้ แต่ของมันก็จะส่องกินก็คือ ก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งว่าจะเป็นจังได อุ๊ยอันนี้แซ่บเด้อ มื้ออื่นเราซื้อมาอีก อืม พี่น้องขามันคือแซ่บแท้ อืม ก่อนอื่นก็แบบว่า อันเจ้าของก็แบบว่ากินเป็นตาแซ่บตานัวอยู่แล้วเด้อพี่น้อง เอ้า ข้อยคือหาช้อนบ่พ้อ หนูเป็นผู้หญิงเปรี้ยวนะคะ เอาใหม่ก่อน มันสิคุกละหักอีกจักหน่อยอยู่ แซ่บ อันนี้นะ เอฟ ซี บอกให้ไปซื้อขนมจีนมาลวก ขนมจีนเข่งข่อยก็มี พี่สมรเด้อบอกเนี่ย มาเบิ่งคลิปข่อยเด้อ อืม ข่อยหิวน้ำ บางคนถามว่าคือเดวิวดีแท้ ตากล้องหา แต่ว่าบ่ไปไกลเด้อพี่น้องช่วงนี้มันข่าวฆาตกรรมหลายข่อยย้าน ข่อยย้านตากล้องบ่ปลอดภัย คือเลิศสุด เดี๋ยวข่อยหากุ้งก่อน อันนี้เขาเอิ่นว่าตำโสตายเด้อพี่น้อง ก็จะมีผักค่ะ อ๋อมันก็แซ่บเนาะซ้ำเขากินได้เนาะสู อืม พี่น้องขา ใครอยากให้กินหยังบินเข้ามาเด้อ จะให้กินหยังแนงสินะ อืม เลิศ ตัวอีหลี เออ อันนี้แซ่บแหม ทานตะวันเนี่ย เหลือหอม ต้นหอมอ่ะ บอดอก อันนี้แซ่บอีหลี พี่น้องขา ส้มตำจะต้องแซ่บอีหลี อุ้ยพี่น้องขามันแซ่บหลาย เผ็ดกับเผ็ด พี่น้องขาน้ำปลาแดกเจต๊อกแต๊กขึ้นเลย พี่สมรเราอยากได้คลิปเนี่ย ซาขอบปุ่นแล้ววะ เห็นเขากินยายต๊อกแต๊กกินก็เป็นตะแสบแล้ววะ อืม คอยเบิ่งแต่ช่อง สาวเจ้ย ยายนี่ กินไปไทยลัง แต่ว่า มันก็แสบอีหลีพี่น้อง สุด ได้แล้วมั้ง พี่น้องคะอันนี้คลิปกินเป็นคลิปแรก อี พี แรก จังใดแล้วก็ฝากทุกคนติดตามในเด้อค่ะในช่องเจ๊ต๊อกแต๊กแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์เพจหลาย เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้หนูนำเด้อค่ะคอมเมนต์พูดคุยกันมาเนี่ยค่ะว่าอยากให้กินอีหยังแน่ คลิปต่อไปบ่ไหวแล้วสองร้อยเมตร เอาร้อยเมตรกับพ่อนะคะสำหรับมือนี้ไปก่อนบ๊ายบายแล้วเล่นค่ะแล้วเล่นค่ะ แล้วเล่นค่ะแล้วเล่นค่ะตาไหลพี่น้องเปียก